Black Edition สีดำแบบนี้เลยครับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย เป็นรุ่น Black Edition นะครับ คันนี้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับผม จัดเต็มมาให้ทั้งด้านความหล่อและเทคโนโลยี ได้เป็นกระบะสี่ประตูนะครับผม เกียร์อัตโนมัติกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ แอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ liner นิสสันจากโรงงานแท้ๆนะครับผม คันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยนะครับผม สติกเกอร์เดิมโรงงานหมดเลย ชุดแต่งเดิมโรงงานหมดเลยนะครับผม ด้านหน้าแบบนี้เลยครับหล่อๆเท่ๆทรงสปอร์ตนะครับผมพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen ได้ มีกล้องมาให้มี map มาให้นะครับผมเกียร์ออโต้แอร์ออโต้ต้องบอกเลยว่าใครที่หากระบะที่ราคาย่อมเยานะครับผมแต่ได้ฟังก์ชันครบๆนะครับ ช่วงล่างดี สีดำชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ ห้ามพลาดคันนี้เลยครับ สวัสดีครับผมอยู่กับเซลแมนนะครับ วันนี้ผมมีกระบะสุดหล่ออีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับผม วันนี้นะครับผมขอนำเสนอเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย คันนี้ได้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับผม เป็นรุ่น Black Edition นะครับกระบะสี่ประตูยกสูงคันนี้ได้เกียร์ออโต้นะครับผมและได้ปุ่ม push start นะครับผมมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยนะครับผมทรงสปอร์ตดุดันสีดำเท่ๆแบบนี้เลยนะครับนิสสันนาวาร่าเข้ามา สาม คันนะครับ ไปแล้ว สอง เหลือคันนี้คันสุดท้ายนะครับผม ถ้าคุณนะครับอยากส่งรถคันนี้ให้คนที่คุณรักได้ดูด้วยกันนะครับผมสามารถกดแชร์คลิปนี้ได้เลยครับ และผมฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามผมลงรถสวยๆให้ดูทุกวันเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมใครที่สนใจนาวาร่าคันนี้อยู่นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมพารีวิว ข้างนอกข้างในนะครับผมห้องเครื่องตัวถังแชสซีนะครับว่าคันนี้รถสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานแค่ไหนนะครับผมดูคลิปนี้ให้จบคุณจะหลงหลังรถหลงรักรถคันนี้แน่นอนนะครับผมอ่า กระบะสี่ประตูเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ผมบอกเลยนะ คันนี้เป็นตัวที่คุ้มค่ามากนะครับ บอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับผม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และคันนี้ผ่อนเริ่มต้นประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทไปหา แปดพัน อยู่ประมาณนี้นะคุณลูกค้า แล้วถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีนะครับ บัตรประชาชนใบเดียว เอารถกลับบ้านได้เลยนะครับผม เริ่มที่ด้านหน้าเลยนะครับ คันนี้ไฟหน้าหล่อมากโดดเด่นนะครับผม โคมไฟอย่างนี้รมดำนะ ไม่ใช่ว่าเป็นซีดนะครับผมมันรมดำนะสวยแล้วได้ไฟแบบนี้เลย เป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ แอล อี ดี โอ้โห สวยมาก ไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้ก็ให้มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ กระจังหน้าแบบนี้เลยนะครับ ของนิสสันนะเป็นสีดำแบบ piano black นะครับผม โลโก้นิสสันอยู่เงาๆเดิมแบบนี้เลยนะครับผมสวยมากๆเลย คันนี้ทะเบียนสวยจำง่าย สี่แปดศูนย์แปด นะครับผมได้ทะเบียนกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะครับผมฝากระโปรงด้านหน้านะครับผมเป็นสีดำเป็นสีดำเงา แล้วก็สีดำด้านแบบนี้เลยนะครับผม ไม่ได้แต่งมานะครับ เป็นของเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะ ซุ้มล้อนะครับผมเป็นซุ้มล้อชุดแต่งตรงรุ่นนะครับของ Black Edition ใหญ่ๆเท่ๆแบบนี้เลยแล้วดูหัวน็อตนะ หัวน็อตสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับผมดูล้อกันหน่อยแม็กสีนี้นะครับเป็นสีพิเศษมีเฉพาะในรุ่น Black Edition เท่านั้นนะครับผมและดูนะนิสสันอยู่ครบเรียบร้อยเลยนะครับผมซุ้มล้อ สวยมากๆเลย เห็นไหม โช้คอัพสภาพดีนะครับแชสซีดูนี่โอ้โห สวยนะครับ มองเห็นแชสซีกันไหม นี่นี่นี่อ่า บันไดข้างจัดมาให้แล้วนะครับ คันนี้นะครับถ้าอยากดูคันจริงสามารถมาได้เลยนะครับเต็นท์อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีนะครับผมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้มาแล้วนะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาคันนี้กล้องข้างๆนะ กล้องคันนี้เขามีรอบคันนะครับผม มือจับเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ได้กุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับ ไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมากดรีโมทนะเดินขึ้นมาแล้วกดปุ่มเดียวนะครับเปิดประตูหรือล็อกประตูได้เลย อ่านั่นกันบ้างนะครับผมคันนี้ได้เป็นเบาะแบบสองระดับนะก็คือเป็นเบาะผ้ากับผสมกับหนังนะครับผม ให้ความรู้สึกดีมากนะคันนี้โอบรับสรีระได้ดีมาก ชุดบริเวณหัวเนี่ยดันหัวมาตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับผมทำความสะอาดง่ายแน่นอนนะครับผมด้านข้างแบบนี้นะบุหนังมาให้เห็นไหมเดินได้ได้เดินเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะไม่มีรอยปริแตกของหนังนะได้ไม่มีหลุดล่อนนะครับผม ที่จับเปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมแบบนี้เลย มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับสำหรับฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะครับ ช่องเก็บของใหญ่โตเลยคันนี้นะแอร์แบ็กคู่หน้าจัดมาให้แล้วนะครับ รถสวยมากดูโครงสร้างกันหน่อย คันนี้ต้องบอกว่าซีลแน่นมากนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ผมบอกเลยว่าใครที่ตามหากระบะที่เน้น รถสวยนะครับสมรรถนะดีช่วงล่างดีและได้ฟังก์ชันครบๆนะครับผมนิสสันนาวาร่าคันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะดูหัวน็อตต้องบอกว่าสวยๆเลยนะครับ ด้านข้างนะครับเนี่ยขึ้นลงนะแทบไม่มีรอยนะครับผม นี่ อันนี้คือรอยที่ คิว ซี จากโรงงานนะเขาติ๊กมานะครับรอยเปตาเมจิกยังอยู่ครบถ้วนเลยนะ หัวน็อตต่างๆนะครับสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์สะอาดมากนะครับผม สี่ประตูคันนี้ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมนำเสนอเลยนะครับก็คือว่าคันนี้เขามีแอร์ตอนหลังมาให้แบบนี้เลยนะครับผมจะบอกว่ากระบะที่ราคาประมาณนี้ ส่วนมากไม่ได้ให้แอร์มานะ กระบะที่ราคาพอๆกับคันนี้นะเขาส่วนมากไม่ให้แอร์มานะครับแต่คันนี้ให้แอร์ด้านหลังมา ผู้โดยสารด้านหลังที่นั่งตรงนี้ต้องบอกว่าสบายนะหนึ่งเลยได้ความกว้างขวางนะครับสองได้แอร์ตอนหลังมาให้นั่งเย็นสบายทั่วถึงแน่นอนนะครับผมนี่เลยนะลำโพงด้านหลังมีนะใครชอบฟังเพลงนะครับผมคันนี้ฟัง surround ได้เลย เรียบร้อยมากนะครับดูโครงสร้างกันหน่อยด้านหลังเป็นไง อ่า เม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เรารับประกันโครงสร้างรับรถทุกคันอยู่แล้วนะครับผมไม่มีชนหนักแน่นอนนะถ้าลูกค้ารับรถคันนี้ไปแล้วตรวจกับศูนย์นิสสันนะครับ พบว่ารถเคยชนหนักมาก่อนนะเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นี่ดูซุ้มล้อทางนี้หน่อยนะครับ เนี่ยแชสซิสนะครับสภาพสมบูรณ์ไม่เคยตัดแต่งนะ ไม่เคยตัดโหลดเตี้ยมานะครับผมเห็นไหม แล้วคันนี้มีกล้องด้านหลังมาให้นะครับนี่ อันนี้กล้องเดิมโรงงานนะไม่ใช่ว่าไปติดตั้งเพิ่มนะครับ เป็นกล้องที่ทำงานร่วมกับกล้องตัวอื่นนะทำให้เราได้วิวสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ liner คันนี้ได้เป็นของนิสสันนะครับเป็นของโรงงานเลยนะ เห็นไหมครับ เป็นนิสสันเลยนะ ข้อดีของ liner โรงงานก็คือว่ามันหนามันหนาแข็งแรงมาก แล้วดูลอน liner เห็นไหม ไม่มียุบนะครับ ลอน liner ไม่มียุบนะรถไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ ให้ดูลอนข้างในนี่ลอนกระบะ liner อาจจะเปลี่ยนได้แต่ลอนกระบะเปลี่ยนไม่ได้ลอนกระบะไม่มียุบแน่นอนนะขนของหนักหรือเปล่านี่ดูขอบตรงนี้เลยเห็นไหม เวลาเราขนของนะอันนี้เป็นเป็นพวกคราบนะเวลาเราขนของนะครับผมถ้า มันขนของหนักอ่ะมันจะชนชนขอบซ้ายขวาแบบนี้นะชนชนชนแล้วมันจะยุบนะครับแต่เนี้ยเห็นไหม สภาพดีมากนะครับขอบไม่มียุบเลยนะ ใครที่เป็นคนที่ชอบรถเดิมๆนะครับรถที่แบบว่าสวยมาจากโรงงานเลยแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับผมได้รถทรงสปอร์ตสีดำหล่อๆแบบนี้นะครับไม่ต้องใช้ชุดแต่งนอกนะ คันนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลยเห็นไหมชัสซีเป็นไง สวยสุดๆนะครับ ไม่เคยมีแต่ต่อไม่เคยเป็นโหลดเตี้ยมาอยู่แล้วนะซุ้มล้อสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย เดี๋ยวคันนี้นะครับผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับจะได้ดูหน้าปัดเรือนไมล์แล้วก็ดูฟังก์ชันต่างๆภายในรถนะครับ ได้เป็นผู้สตาร์ทตัวนี้เลยนะครับนิสสันอยู่ฝั่งซ้ายมือนะ กดได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหม โอ้โหนิ่มๆเลยนะ นี่ขึ้นมาแล้วนิสสัน Connect นะครับตรงหน้าจอกลางนี่จะเป็นรูปรถขึ้นมาแบบนี้โอ้โหเท่มาก คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นโลนะครับผมหนึ่งแสนสี่หมื่นโลมาก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ ไม่ได้เยอะมากนะครับผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยรถปีสองพันสิบเก้า นะรถหกปีนะครับไมล์แสนแสนสี่ก็อยู่ประมาณสองหมื่นกว่าโลนะครับสองหมื่นกว่าโล ก็ถือว่าอยู่ใน rate ปกตินะปกติ อาจจะไม่ใช่เลขไมล์ที่น้อยมากนะแต่ว่าก็ไม่ใช่เลขไมล์ที่มันน่ากลัวนะครับผมอ่ะ แล้วดูนะนี่โอ้โห บุหนังมาให้ได้เนี่ย ตะเข็บได้ไม่มีปีแตกนะครับผมเนี่ยสภาพสมบูรณ์มาก นะตะเข็บได้ไม่มีปีแตกนะ พวงมาลัย multifunction นะครับผมฝั่งซ้ายมือนี่ก็คือควบคุมเรื่อง เครื่องเสียงวิทยุได้เลยนะครับฝั่งขวามือก็มี รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับผมแล้วก็มี cruise control มาให้ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับคันนี้ นี่หน้าจอเดิมโรงงานนะคันนี้ต้องบอกว่า touch screen ได้นะครับ มีกล้องนะครับมีกล้องนะเรากดดูได้เลยสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะครับผมคันนี้ ให้ดูหน่อย อ่าเป็นแบบ auto นะเป็นแบบ auto นะกดได้เลยนะครับผมตั้งค่าเองก็ได้หรือกด auto ก็ได้นะครับผมเกียร์อัตโนมัติช่องเชื่อมต่อต่างๆมีให้ครบๆนะเราไปซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มได้นะมาเชื่อมได้เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีถ้าเป็น ยู เอส บี เนี่ยมีช่องเดียวตรงนี้นะครับผม แต่ว่าเวลาเดินทางบางครั้งก็ต้องชาร์จหลายคนเนาะก็สามารถที่จะตรงนี้ได้ด้วย เพิ่มได้เลยนะครับผม นี่เขาทำที่เอาไว้ให้นะครับเราติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้นะเนี่ยเพราะพวกปุ่มต่างๆเนี่ยอยู่หมดเลยนะ แล้วแอร์คันนี้เย็นสบายมากแอร์เย็นสบายมากแอร์แรงมากนะ ผมนั่งอยู่เนี่ยกลางแดดอย่างนี้เลยนะนี่ ข้างนอกแดดคือโหแบบแดดดูแดด แต่ว่าข้างในคือเย็นมากแล้วก็เนี่ยอยู่ข้างนอกนะ รถวิ่งกันแบบอย่างนี้เลยนะอยู่ใกล้ๆอย่างนี้นะแต่เชื่อไหม อยู่ในรถนี่คือไม่ได้ยินเสียงรถข้างนอกเลย เงียบมากนะครับเงียบมาก ซีลทำงานสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับ กระจกนะครับเป็นตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะคันนี้ดูเห็นไหมแสงกระจ้าด้านหลังนะครับไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมองไม่เห็นนะเห็นแน่นอนเห็นไหมโอ้โห สวยงามเลยนะครับผม ปรับให้ตำแหน่งคนขับนะ อ่านี่ มีกระจกมาให้นะครับสำหรับฝั่งผู้โดยสารนะเปิดแล้วไฟติดออโต้ด้วยเปิดแล้วไฟติดแบบนี้เลย แต่งหน้าเดินทางไปทำงานสบายเลยคันนี้ครับผมนี่ช่องเก็บของนะใส่แว่นกันแดดนะครับผมใส่นามบัตรได้เลยสบายๆนะครับไฟติดทุกดวงอยู่แล้วนะครับผมนี่เลย ส่วนฝั่งคนขับเนี่ยไม่ได้มีกระจกมาให้นะครับผมแต่ว่ามีที่คาดนี่มาให้นะก็สามารถเก็บพวกใบขับขี่ได้นะครับสบายๆนะคันนี้ เป็นรถอีกคันหนึ่งนะที่ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหากระบะใช้งานดีๆฟังก์ชันครบๆนะครับผมได้ยกสูงสี่ประตูเกียร์ออโต้ ใช้งานดีๆช่วงล่างนิสสันนี่ต้องบอกเลยว่ามีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวคันนี้ผมพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่าคันนี้นะรถปี สองพันสิบเก้า คันนี้เนี่ยห้องเครื่องสภาพสมบูรณ์แค่ไหนครับผม มาต่อกันที่บริเวณห้องเครื่องกันบ้างนะครับเริ่มกันที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคันนี้สติกเกอร์เดิมมอกอยู่ครบๆนะครับผมแต่ว่าเราดูโครงสร้างกันดีกว่านะเห็นไหม เม็ดอาร์คนะ สวยมาก นะครับเห็นไหมนี่เม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ซีลเดิมนะอันนี้เป็นซีลที่ปิดด้านหน้านะครับช่องกันลมแล้วก็ซีลโรงงานอยู่ตรงนี้นะ นี่เห็นไหมมองเห็นไหมเลย คือเวลาถ่ายแล้วมันย้อนย้อนท้องฟ้ามันดูยากเนาะเนี่ยเห็นไหมซีลเดิมโรงงานอยู่นะเล็บจิกเข้านะครับผม ดูหน้ากันดีกว่านะนี่เลยใสๆแบบนี้เลยนะครับมีคราบฝุ่นเล็กน้อยแต่ว่าวันรับรถนะครับรับประกันได้เลยว่าเอี่ยมแน่นอนนะเอี่ยมมาแน่นอนดู น็อตต่างๆสภาพสมบูรณ์นะครับห้องเครื่องคันนี้นะ ต้องบอกว่าจัดเรียงนิสสันเป็นอีกอีกรุ่นหนึ่งนะที่เขาจัดเรียงบริเวณห้องเครื่องได้ดีนะทำให้พวกสายไฟหรือว่าการเดินเส้นต่างๆเนี่ยมันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเห็นไหม รถสวยมากนะดูโครงสร้างนะดูได้เลยนะส่วนประกอบเม็ดอาร์คเห็นไหมนี่ เดิมๆหมดนะครับผม น็อตสภาพสมบูรณ์เลยเห็นไหม ตรงไหนที่มองไม่ชัดสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม add ไลน์ได้เลยนะ add ไลน์ได้เลยนะครับ เบอร์ข้างหน้าผมปักเอาไว้นะครับโทรก็ได้ add ไลน์ก็ได้นะครับ เผื่อ add ไลน์มานะครับผมส่งรูปเพิ่มเติมให้ได้เลยนะ ใครหาอยู่นะอู้ถ้าพลาดคันนี้นะผมบอกเลยว่าเสียดายแน่ๆนะเพราะว่ารถเขาค่อนข้างสวยนะคันนี้ สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้จากนิสสันคันนี้เป็นยังไงบ้างครับผมถูกใจกันหรือเปล่านะผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้มาจนถึงท้ายคลิปแบบนี้นะครับต้องชื่นชอบคันนี้แน่นอนนะเพราะว่าเขาได้ความหล่อสปอร์ตดุดันเท่แถมมาด้วยเทคโนโลยีที่ครบครันนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวจบอีกคันหนึ่งนะราคาคันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทไปหา แปดพัน นะคันนี้ผมบอกเลยว่า เงินเดือนนะครับผมหมื่นห้าหมื่นหกจริงๆซื้อคนเดียวได้นะครับคันนี้นะ แต่แนะนำเลยนะ จันทร์ถึงศุกร์ทำงานประจำนะครับเสาร์อาทิตย์ค้าขายคันนี้จบๆเลย พาลูกท่องเที่ยวได้เบาะหนังนะครับนั่งข้างหลังก็สะดวกสบายมีแอร์มาให้นะครับผม สนใจคันนี้นะครับผมติดต่อหาผมด่วนๆเลยครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก แอดไลน์หรือโทรหาผมด่วนๆได้เลยครับ